บางทีผมว่าน่าจะลงเพราะมันชอบอยู่ตอนหัวตรง
อืม มันเล่นน้ำไง หัวมันเชิดน้ำไง น้ำมันตื้นนะ มองเห็น หินนี่เว้ย อืมอย่างนี้นะ โดนนะโอ้ยใหญ่ ใหญ่นะ โอ้โหใหญ่นะ นู่น ใหญ่ดีนะ ใหญ่ครับใหญ่ไหมโอ้โหเนาะโอ้โห บอกแล้วตัวใหญ่ต้องมี โอ้โหนะ เบลเลอร์เลย โอ้ยนะ โอ้โห ในที่สุดก็เจอแล้วครับตัวใหญ่ครับโอ้โห นะเอ้ยนะเอ้ย นะพิทักษ์ โอ้ไกลไปจำเท่า ตึง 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 ตรงกลางเลยทำเท่า อุ้ยอุ้ย อุ้ย ไม่โดนครับ เป็นฝูงเลยนะ อุ้ย กัดเฉยเลย ดึงงี้เลยเหรอวะ อุ้ย โอ้โหดึงออกนะดูดูดูมันดึงออก โอ้ย โอ้ย โอ้โหมุดมุด เสียวเหยื่อไม่ค่อยดีเลย โอ้โหยังยังดึงออกอีก
ตอนนี้นิดเดียวก็
โอ้โห นะเอากระเป๋าสีชมพูมาที
อะไรนะ
กระเป๋าสีชมพู
กระเป๋าสี
โอ้โห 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 อือหือ
มันมาได้ไง ยานั่นรังแกโอ้โหได้ใส่สามได้นะเนี่ย
โอ้โห